แปลงจักไร
พี่ชาติเลยผม
เออ
แปลงคนเนาะ
ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเลยใช่
ถ้าอย่างนั้นก็แปลงนี้ไม่ต้องเอาไปเอาแปลงนู้น
ก็ได้ก็ได้ครับแปลงไหนก็ได้คือ
เราสิขออีกแปลงหนึ่งบ้านเฮา
ผมเข้าใจว่าตรงนี้มันสวยสุดแล้วนะเนี่ยถึงถึงอยากจะได้แปลงนี้
ก็
มาบ่บ่สวยครับผมมึงบ่สวยรถติดถนนรถติดถนนใหญ่
อ๋อ <laughs> ได้ได้
มันเออ
เออเขาอยากโชว์
มันไม่ติดทางผ่าน
ครับ
เขาอยากให้เราโชว์
คือถ้าถ้าผมไม่มั่นใจหรือน้องๆไม่มั่นใจไม่กล้ามาไม่กล้ามาตรงนี้อยากถือว่ามาท้าทายเลยนะครับแต่ว่าอยากจะให้เกษตรกรมีโอกาสได้ใช้สูตรสำเร็จจริงๆเพราะว่ายังไม่มีนะพี่แปลงที่แบบอย่างอย่างของแม่แปลงก็จะเป็นประเภทแบบว่าได้มีโอกาสแต่แม่แปลงเนี่ยใช้ตัวนี้ตัวเด็ด คือเป็นอินทรีย์ผสมเคมีฮะตัวนี้บ้านเรายังไม่เคยใช้หรอก
แต่ว่ามีสวนตัวหนึ่งนั่นสองไร่ติดข้างคือกัน
ครับ
แต่ว่ามีตัวหนึ่งไร่หนึ่ง
ครับ
ติดสี่แยกแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนั่นมันบ่อันค่อยติดสี่แยก แต่ว่าผมผมจะให้ทดลองตัวตัวไรเศษๆเนี่ยนี่แหละติดสี่
แปลง
เออเอาตัวนั้น
แยกแต่ว่าตัว
อ่าอ่าอ่าครับ
อ่ะเอาแปลงนั้นอ่ะน่าจะพอดีกับปุ๋ยมันก็จะได้ลงตัวพอดี
อืม
ครับครับ
เอาแปลงตรงสี่แยกนั่นอ่ะตรง
แต่ก็ไม่ได้เปรียบเทียบกับใครใช่ไหมตรงนั้น
ไม่
ถ้าแปลงนี้ไม่ได้เปรียบเทียบเลย
ไม่ มันไม่ได้ก็เปรียบเทียบกับก็อีกแปลงฝั่งนี้ก็มันก็ติดกัน
อ๋อหมายถึงว่าแปลงต่อแปลงต่อแปลงไม่มีหลาย
มันมีหลายแปลงอยู่ตรงนั้นประมาณสี่แปลง
เขาอยากให้เปรียบเทียบ
อ่า
เออมีสี่แปลงคือว่านี่แปลงนี้ที่ว่าจะให้สาธิตใช่ไหมแล้วก็แปลงฝั่งนี้แปลงฝั่งนี้ก็
เขาอยาก
อายุมันเท่าๆกันไหมครับพี่พอๆกันไหม
ก็จะจะลงวันเดียวนะ
ว่าท่าน
เนี่ยปลูกวัน
อ๋อโอเค
วันเดียวก็โอ้
เดียวกัน
อย่างนั้นได้เลยอย่างนั้นโอ
ยสวยสวย
คือว่า
เคครับก็ถือว่าได้ใช้ตามสูตรของ
มัน
Zagro ตรงนี้ไปเลยนะครับอ่างั้นเอางั้น
ใช่เออเออแปลงนี้ใช้ไป
ประมาณไร่หนึ่งใช่ไหมครับพี่
ครับ
ประมาณไร่หนึ่ง
อ๋อโอเคก็จะมีปุ๋ย ปุ๋ยแบทมูนนะครับจะมีกระสอบนี้
เออตัวนี้เราเราไม่ได้ปั่นเราไม่ได้ตีดิน
เออก็ในเดี๋ยววันปลูก
ใส่ใส่พร้อมไปเลยพี่พี่จะเอาไปเป็นปั่น
ก็นี่แหละนี่ก็ ไอ้นี่มันรองพื้นไงเออรองพื้นก็เอาไปเตรียมเลย
อันนี้เป็นสูตรรองพื้น แล้วก็อีกทีหนึ่งพี่ใส่สามรอบใช่ไหมฮะประมาณสามรอบถึงสี่รอบป่ะปกติที่ว่าสี่สี่สอบ
จะได้เตรียม
ถ้ามันไม่พอใจก็ต้องเพิ่ม
นะฮะ ต้องอัดกันไปอ๋อนอกจากว่าอย่างที่แม่แปลงว่าคือถ้ามันงามอยู่แล้ว
ครับ
เออถ้างามแล้วก็พอ
ถ้างามแล้วก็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 ไปตามจังหวะแต่ถ้าดูแล้วมันมีปัญหาเรื่อง
ครับ
มันสิมาผมสิมาเลี้ยงอยู่ช่วงประมาณจักสี่สิบวันจังซี่ล่ะ
ฝนมันไม่อะไรน้ำมันไม่ได้ ครับก็ตามสูตรจังหวะมันสี่สิบห้าสี่สิบวัน
ถ้ามัน ถ้าไปฮอดประมาณเลาะๆถึงหกสิบแล้วก็ปล่อยมันเลย
ปล่อยเลยดูอย่างเดียวแล้วคราวนี้อ่าครับ
อ่า มันอยู่บ่ได้แล้วมันคือสิลงหัวแล้วมัน
ฮักฮัก
เออพอพอมันผ่านถ้ามันงามแล้วเราก็ไม่ต้องไปใส่อะไรอีกแล้ว
ก็เฮาก็ต้องปล่อยมัน สู้มันสิขึ้นอีกก็บ่ได้อะนะ
เพราะว่าหักดอกแล้วก็คือว่านปุ๋ยลงหัวเลย
ถ้าอย่างนั้นเอางี้นะครับพี่คือคู่แรกครั้งแรกตอนรองพื้นหรือตือตีไปพร้อมดินเนี่ยก็คือสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดกับ
แบทมู
แบทมูนแต่ครั้งที่สองสมมุติว่าครั้งที่สองมันจะต้องซ้ำนะครับอาจจะเป็นเพราะมันแรงหรืออะไรก็ว่ากันไปต้องซ้ำให้มันงามเนี่ยก็เอาคู่เดิมนี่แหละใส่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันงามไปเลยแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นงามไปเลยนะครับแล้วก็ไปตบอีกทีหนึ่งก็คือไอ้คู่นี้กับสิบสาม สิบ ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ คู่นี้ครับอินซีใส่สองรอบเลยแล้วพี่จะรู้ว่ามันสุดๆจริงๆอินซี
ครับครับเอามาลองเบิ่งบ่เป็นหยัง
นะครับก็คือกระดูกกระดูกสัตว์หนังสัตว์แต่ตัวนี้มันกระสอบละ
แต่ว่าสิเอาจังไดล่ะครับนี่อันค่าใช้จ่ายนะครับแม่นอันนี้ก็สิให้ลอง
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับฟรีฮะ
อันนี้ แบบว่า
ก็คือมาทำแปลงสาธิตกับพี่
แบบ เพื่อนได้มาว่าขันขันงาม
โฆษณาให้หน่อยเขาอยากโชว์
ต่อไปก็เพื่อนก็เสนอ
ผมไม่ได้เอาอะไรเลยผมขอให้แค่พี่แค่
เออ
บอกต่อเพื่อนบ้านที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ หรือหรือแค่แต่แปลงเนี่ยมันจะบอกมันเองครับ
เหมือน
ก็คือปักป้ายน้องๆก็จะมาทำแปลงป้ายสาธิต
โอ้ยมันไปโกหกกันไม่ได้
เผื่อว่าเขามาถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรเออนี่แหละ
อยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่
เออนี่แหละ
ก็บอกเขาไป
ใช่
ก็จะติดป้ายเลย
อย่างนั้นคือว่า
คือบริษัทไม่ไม่ไม่ต้องการส่วนต่างอะไรจากพี่เลย ก็ขอแค่ว่าให้พี่มีโอกาสได้ลงแปลงกับกับเราแค่นั้นเอง
คือว่า เป็นโฆษณาในตัว
แต่เธอลงพ่น
ใช่
พ่นจะเป็นออกบ่หรือพ่นพ่นสี่แยกเลย
พ่นเชียสายมือเนี่ยสายมือเลย
คนสี่แยกแล้วเนาะ ทุกคนเห็นหลายที่บอก
เออทาง
โฆษณามันต้อง
อ่า
ผ่าน
ยังสั่น
ใจจริงๆอะผมอยากจะให้เกษตรกรเดินครับสมมติขับรถผ่านแล้วจอด เขาได้เห็นถึงความแตกต่างมันแตกต่างแน่ๆพี่
เออก็นั่นแหละมัน
ถึงถึงถึงอยากจะให้ลองลองมีโอกาสได้ใช้
มันมีหลายแปลงอยู่
ไอ้ปุ๋ยยัง
ครับ
มีหลาย
มาดีว่า
คือว่าแถวนั้นเขาก็ปลูก ปลูกไป
ไปตลอดทางไปอ๋อได้ได้ถ้าอย่างนั้นก็ก็จะเป็นอะไรที่
สองฝั่งทางครับเออมันก็มีปลูกเยอะอยู่
แต่ตอนนี้ยัง
ขอบคุณมาก
ที่
มีสี่แปลงใช่ไหม
อยู่ในตู้
ปลูกหอมผม
ตอนนี้
บีมถ้วย
สิปลูก
เหลือเหลือ
ในตู้
วันที่ยี่สิบหกครับ
อยู่ตรงนั้นสี่แปลง
ๆครับ
ตู้กับเขาวน่ะ
แต่ว่าจะให้แปลงตรงทางติดถนน
ปลูกวันที่ยี่สิบหก
อ๋อได้
ต้องเด่นเด่น
เหมือนกับของ
เริ่มเตรียม
ในเก่ง
ผมที่ตรงโน้นอ่ะ
ดินเตรียมหยัง
อ๋อได้ครับได้เลยครับ
เออเพราะว่า
ทางนี้จะติดถนนดำเหมือนกันใช่ไหม
บ่
มันเป็น
ต้องเด่น
ถนน
ทางผ่าน
มานี่บอกว่าเด่น
ลูกลัง
ทางผ่านระระหว่างหมู่บ้านยังไงมันก็จะวิ่ง
มานี่
คือแต่ว่าคือส่วนหนึ่งอะ
เขาเอิ้น ถนนยุทธศาสตร์นะพ่อใหญ่
แมนแมน
ครับพี่มัน
แบบว่า
ถนนยุทธศาสตร์เขาเอิ้นสมัยนี้
มันขี้เหร่ลงอะไม่มีแน่ๆมันมีแต่จะดีขึ้น
อันนี้บ่เด่น
เวลาฉุกเฉินเขาก็สิ
เอาว่าเด่นแล้ว
นะแต่จะดี
แล่นถนนยุทธศาสตร์
มันมัน
ขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยว
เส้น
บ่เด่น
ผมจะให้พี่เป็นคนตัดสินใจเอง
นั้น
แยกอินโดจีน
ว่ามันใช้ได้ไหม
เออ
เพราะถ้าสุดจากไอ้ตัวนี้ไปแล้ว ผมเชื่อว่าปุ๋ยเกรดยุโรปไม่มีใครสู้มันได้
เวลาเคียงบินมาฉุกเฉินเขาสิแล่นเส้นนั้น
ถ้ามัน
เพราะอะไร
เขา
ยากอันอันผมสิเป่าไปติดสปริงเกอร์ให้เพิ่นอยู่ให้คุยกับยายเลยเด้อ
รู้ไหมครับ เอาได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึง
ครับ
จะลง
จังหวะเดี๋ยวให้น้องโยน้องโยได้เบอร์
มีหยังก็มา
จะลงไปดูไหม
พี่เขาไว้ยัง
น้ำยายก็ได้เดี๋ยว
จะลงไปดูแปลงเปล่า
มีมี เจ้าได้เอาปุ๋ยมานำบ่ปีนี่
สิยายพาไปไปเบิ่งก็ได้
เออเออเดี๋ยวให้
เออ
ยามื้อนี้มันได้ปุ๋ยมานำบ่
แต่ว่าเหมาะบ่เหมาะก็แล้วแต่
เออ
ให้ให้ยายพาลงไปดูแปลงแล้วกัน
เอาถ้าได้มาแล้วไปปั่นใส่ดินเลย